ทุกคนมันจะอธิบายของมันเพิ่มให้นะก็คือ การหาผลเฉลยของสมการที่เป็นรูปแบบของเอกพันธ์นะ มันก็เริ่มเหมือนกันเลยก็คือให้เป็น m บวก n เท่ากับศูนย์ ตัวของสมการอ่ะจะเป็นรูปนี้เหมือนกับของคนอื่นอะไรแล้วก็เราจากที่เราได้นี้มาใช่ไหม เรานำมาจับจัดให้อยู่ในรูปของ g ฟังก์ชัน g ซึ่งมันจะได้เป็น g y ส่วน x หรือเป็น gx ส่วน y อ่าแล้วแต่ว่าเราใช้เป็น dy by dx หรือ dx by dy ซึ่งจากโจทย์ก็คืออันนี้ นี่สองรูปนี้ มันก็ไม่มีอะไรมากก็คือให้ย้ายตัวเนี้ย เห็นไหมมันเป็น dx เนี่ยย้ายไปด้านขวา จากตรงนี้เป็นบวกก็จะย้ายมาแล้วกลายเป็นลบ นี่เห็นไหมดูรูปด้านล่าง เนี่ยตรงนี้กลายเป็นลบ ตรงนี้เห็นไหมมันเป็น x ลบ y dx มันเป็นบวกอยู่มันย้ายมาหลังเท่ากับก็กลายเป็นลบตัวนี้ก้อนหน้าก็เหมือนเดิมก็คือเป็นลบนี้ปุ๊บย้ายมาแล้วก็ย้าย dx นี้ไป ก็จะได้เป็น dy by dx แล้วก็ย้ายก้อนนี้ลงมาหาร ลบตัดลบก็กลายเป็นบวกปุ๊บ นี่เขานำ x หารตลอดสมการ ก็คือดูที่ตัวแปร x แล้วมันมีอันนี้ x เขาต้องการให้มันเป็น y ส่วน x ไง ก็เลยทำไงให้มันเป็น y ส่วน x ก็ต้องเอา x หารตลอด ซึ่ง x ที่ที่มีดีกรีก็คือกำลังหนึ่ง จากตรงนี้ก็จะได้เป็นรูปนี้ นี่ ก็ได้เป็นตรงนี้เป็น x ส่วน x ลบด้วย y ส่วน x การบวกลบเศษส่วนทั่วไปก็ได้เป็น x ส่วน x ลบ y ส่วน x ส่วนด้วย x ส่วน x บวก y ส่วน x ตรงนี้ อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับตรงนี้ตัดตัดกันเหลือหนึ่ง หนึ่งลบ y ส่วน x ส่วนด้วยหนึ่งบวก y ส่วน x เห็นไหมมันอยู่ในรูป gyx แล้ว ให้มองตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ แค่ในนี้ต้องประกอบไปด้วย gyx หรือพูดง่ายก็คือในรูปของตัวเศษส่วนหรือไม่เศษส่วนจะเขียนแค่นี้ก็ได้ y ส่วน x ก็ได้ จะเป็น y ส่วน x ลบสองก็ได้ หรือจะเป็นสามคูณ y ส่วน x ก็ได้ หรือส่วน y ส่วน x อีกก็ได้ แค่ให้มันอยู่ในรูป y ส่วน x นี้เข้าไปอยู่ในตรงนี้ตัวสมการนี้ก็ได้แล้ว ก็เป็น gy ส่วน x ก็เป็นเอกพันธ์แล้ว อ่ะทีนี้ก็มาหาผลเฉลยได้โดยการหาผลเฉลย เริ่มต้นด้วยการแทน y เท่ากับ vx บอลก็แทนตรงนี้ไปเลย เนี่ยจาก dy เนี่ยให้ y เท่ากับ vx ก็ใส่ vx เข้าไป ตรงนี้ก็ดิฟผลคูณ ดิฟผลคูณก็หน้าดิฟหน้านะ <laughs> หน้าคือ v ก็หน้าดิฟหลัง อ่า บวกหลังดิฟหน้า อ่า ตรงนี้มันก็ตัดกันไง dx dx ก็เหลือหนึ่งก็เป็นตรงนี้ก็เป็น v บวก x dv by dx เห็นไหมก้อนหลังนี้มันหาไม่ได้ก็ติดไป ไม่เป็นไร แล้วก็ด้านหลังเราก็จัดรูปใหม่นี้ ก็แทน y ตรงเนี้ย เห็นไหม จากหนึ่งลบ y ส่วน x เราแทน y เป็น vx ตัวนี้ก็แทนเป็น vx นี่ไง อ่า ปุ๊บ ทีนี้เราก็ทำได้แล้ว ทำยังไง เราก็มาหาค่าทั่วไปก็แค่จัดรูปก่อน จัดรูปก็เนี่ย x ตัด x x ตัด x ก็ได้เป็นหนึ่งลบ v กับหนึ่งบวก v ก็น่าก็เหมือนเดิมทีนี้ทำแบบแยกกันได้ก็คือย้ายข้าง v บอสก็ย้าย v จากบวกย้ายให้มาเป็นลบเนี่ย เราย้าย v มาลบปุ๊บก็จัดใหม่ คูณด้วยตัวเศษ คูณด้วยตัวส่วน มันคือเศษส่วนใช่ไหมก็คูณด้วยตัวส่วนเพื่อการที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ก็คูณส่วนทั้งบนทั้งล่างก็ได้รูปนี้นำรูปนี้มาจัดปุ๊บอ่า อยู่แบบแยกกันได้แล้วยังยังก็จัดให้อยู่ในแบบสมการแบบแยกกันได้ก็จัดย้ายข้างเอาก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยลงมาหาร แล้วย้าย dx ขึ้นไปก็จะได้เป็น dv หารด้วยก้อนนี้ทั้งก้อน เท่ากับ dx เห็นไหมจากหารตรงเนี้ยย้ายขึ้นไปคูณก็เป็น dx แล้ว dx ตรงเนี้ยจากคูณย้ายลงมาหารก็จะได้เป็น x ตรงนี้ อ่า แค่นั้น แล้วก็พอจัดรูปเสร็จปุ๊บก็มองว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้มันเป็น มันเป็นรูปนี้ใช่ไหมอ่า มันอยู่ในรูปแบบของการหารเศษส่วนจาก dv ส่วนด้วยก้อนเนี้ยสีวงกลมส่วนด้วยสี่เหลี่ยมเนี่ย เราก็ทำใหม่ได้เป็น dv คูณด้วยกับเศษเป็นส่วน อันนี้คือความรู้พื้นฐานเลย อ่า ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้ นี่ ซึ่ง dv นี้เราก็มาเขียนเป็นด้านหลังนี้ได้ที่คูณอยู่กับก้อนนี้จบ ด้านหลังก็เหมือนเดิมก็ dx ส่วน x แล้วก็ diff diff ว่ะ integrate นะเธอ integrate ทั้งสองข้างเนี่ย ตรงนี้มันเป็นลบก็ดึงลบออกมาได้ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าถ้าใส่เครื่องหมาย integrate อะค่าคงที่ดึงออกมาได้ ก็ดึงออกมา ก็ integrate ซึ่ง integrate ใช้อะไร การแทนค่าตัวแปร เออ นี่ไงมันใช้การแทนค่าตัวแปรวัดให้ก้อนล่างทั้งก้อนเนี่ยเป็น u นี่เป็น u อย่างนี้ เนี่ยเป็น u เท่ากับอะไร ก็ใช้เนื้อหาเก่าเลยไปทวนเนื้อหาเก่าให้ดี เดี๋ยวตอนตอบก็ไม่มีอะไรมาก ชีแค่จะ fix ตรงนี้ นี่นี่ชีจอยจะ fix ตรงนี้ จากวันที่แกพูดในครับแกจะ fix ตรงนี้ ว่าเราอ่ะจัดรูปเป็น gyx ได้ไหมอ่าพอเราจัดตรงนี้ได้ปุ๊บชีจะ fix ตรงนี้อีกที่หนึ่งก็คือแทนค่า vx แล้วก็จัดรูปสมการแบบแยกกันได้ที่เหลือก็แค่นี้หา integrate ทั่วไป แต่ว่าอย่าลืมนะแทน v เท่ากับ y ส่วน x กลับด้วยตอนจบเนี่ย ก็ตอบแค่นั้นไม่มีอะไร หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ สู้ๆนะพรุ่งนี้ ถ้างงอะไรก็ทักมาถามก่อนล่วงหน้าหรือไม่เข้าใจไหนก็แคปมาถามเลย ทั้งคืนคืนนี้ถ้าไม่หลับ